Blood.
นาฬิกาได้เวลาก่อนบ่ายเข้าช็อปซื้อของเช็คเงินก่อนจ่ายรอยสักออกแขนออกไหล่กูซื้อเบนซ์ซื้อบ้านโดยไม่ต้องผ่อนจ่ายกูใช้เงินจนหน้ามืดหน้ามัวเก็บปักรากฐานสร้างครอบสร้างตัวเหนื่อยยิ่งกว่าวัยรุ่นสร้างตัวเพราะกูรู้ดีว่าความจนมันน่ากลัวอายุสิบเจ็ดกูมีเงินสิบล้านไม่ได้ติดยากูติดเนื้อติดน้ำอีกสองปีต้องมียี่สิบล้านใครที่คนที่เหลือกูถือว่ากูติดค้างความฝันกูไม่ได้ยากเกินคว้าได้เอาไว้ running กูไม่ชอบเดินช้าแล้วก็มีความสุขสัสๆวันที่เห็นพี่น้องกูได้จับเงินล้านรีได้กู
Double kill. Triple kill.
turn up อยู่ที่พารากอนน้ำในกระบอกไม่ใช่ทามาดอนตามหาเงินล้านมันจะโปเกมอนมีกระเป๋าพิเศษเหมือนกับโดเรมอนกองเงินกูใหญ่จัดเท่าฉลามวาฬแล้วตะเวนกันทั่วทิศมันทหารพรานคิดให้ดีก่อนในสัตว์ก็จะขวางทาง F A R A N ไม่ต้องถามนามได้ยินชื่อกูมึงต้องขานตามสาวๆที่ตลกกระจกลงไปถามทางโทษทีที่กูโลภกูสว่าปานสมชื่อกับเด็กที่ที่คนขนานนามกูไม่ชอบกันไปเสียงเรื่องของใครเขาแพ็กปูนโดยคีบกูเอาไฟเผาช่วงนี้ร้อนแดงเข้าสู่วัยเก่ามีแต่ตัวที่เป็นแก้วอยู่ข้างในเป๋ากูเด็กสองพันห้ากูกับแก๊งเราสอนกันสร้างเรื่องโดยคงสอนกันยากอย่าเสือกคิดสอนอย่าหลอนกันมากกูเฉยเฉยกับสิ่งยั่วเย้าใจผู้หญิงมากมายที่สร้างความเร้าใจแต่ไม่มีใครที่เข้ามาเพราะความดังเพราะจากคนที่เขาดักกูสึกโง่ที่เขาไป
Double kill. Triple kill. Double kill.
แค่นบิดกูอยู่ในถ้วยเสียงเพลงทำให้กูด้วย You can to be like me พยายามดีกว่าไอ้คุยไปเรียกแม่มึงให้ช่วยเดี๋ยวกูกระทืบพวกมึงให้ด้วยไม่แปลกที่มึงเป็นหมาเห็นมึงร้องหาแต่คนให้ช่วยแค่นบิดกูอยู่ในถ้วยเสียงเพลงทำให้กูด้วย
Triple kill.
You can to be like me พยายามดีกว่าไอ้คุยไปเรียกแม่มึงให้ช่วยเดี๋ยวกูกระทืบพวกมึงให้ด้วยไม่แปลกที่มึงเป็นหมาเห็นมึงร้องหาแต่คนให้ช่วยเงินที่มึง flex มึงยัง flex ตังแม่ขายเพื่อนตอนแหลทำเศษทำแทรกเชิญอยู่ในรังดักดังแด้คนจำกัดเพราะมึงมันแย่มีเหี้ยตัวหนึ่งที่กูเลี้ยงมันมาปกป้องมาตลอดตั้งแต่ที่กูจำความให้มันทุกสิ่งและทุกอย่างที่กูมีแต่วันนี้พอเป็นเหี้ยมันยังกลับคำรามอยากเอาหน้ามึงเช็ดตีนมากเพราะหน้ามึงเหมือนกับเล็บตีนมากมึงเซ็ตหมู่บ้านกูเซ็ตทีมชาติและก็ส้นตีนกูไม่ใช่เนตวิต้ากูรวมตัวกันที่บ้านจัดสรรมึงเปลี่ยนไปมากจากหน้ากับหลังกูช่วยทุกอย่างที่มึงต้องการแต่กูเป็นเพราะสันดานมึงเลยกล้าหักหลังไอ้เหี้ย
อยากสาดต้องปราศจากหวยให้แม่มึงไปขอหวยถ้าหากไม่อยากรวยฉันมาฆ่าสมกรมันกองไม่ผ่านกล้วยอยากหมัดไอ้สัตว์ไม่อยากมวยเก่ากับพร้อมมันเล่ามาแล้วกูแก๊งมึงเฟกไม่ต้องมาแอคพูดให้ฉันไม่ค่อยมาแล้วกันกูทิปแต่ว่ามึงแคชโคตรจะอิ่มตอนที่มึงอดปัดจนพวกมึงตกทำให้เลือดในหัวมึงหยดแก๊งกูเหลือไอ้เสือมึงหมดเข้าใจว่ามึงชอบมีประเด็นทำมึงหนีออกไปนอกบริเวณทำตรงล้อมึงกับพ่อมึงเป็นไม่เคยได้กูไม่กี่ข้อเขาพ่อมึง
แค่ปิดกูอยู่ในถ้วยเสียงเพลงทำให้กูด้วย You can to be like me พยายามดีกว่าไอ้คุยไปเรียกแม่มึงให้ช่วยเดี๋ยวกูกระทืบพวกมึงให้ด้วยไม่แปลกที่มึงเป็นหมามึงร้องหาแต่คนให้ช่วยแค่ปิดกูอยู่ในถ้วยเสียงเพลงทำให้กู ด้วย You can to be like me พยายามดีกว่าไอ้ช่วยไปเรียกแม่มึงให้ช่วยเดี๋ยวกูกระทืบพวกมึงให้ด้วยไม่แปลกที่มึงเป็นหมาเห็นมึงร้องหาแต่คนให้ช่วย
มึงตอแหลแต่นิทานหลอกใครถ้าพวกกูจะล่ามันไม่มีที่ปลอดภัยเป่าหัวมึงแหลกกระจายไปแอบไปควายมีแต่น้ำลายดูศพที่ตายมึงละลายต่อไปเลยนี่มันชีวิตจริงไม่ใช่ละครว่ะกูจะเป็นบุ๊กี้แมนยามมึงนอนหลับให้กูมาแบบไหนเดี๋ยวกูทอนกลับไม่ได้เหมือนจอห์นวิกมึงจอนจัดไปนั่งโป้งหน้าสเลดอยู่ที่บ้านหญิงพอเจอกูตัวเป็นๆมันมึงหน้าติ๋มเพื่อนพ้องให้ดอกไม้แต่มึงขว้างหินจะให้กูเรียกว่าอะไรถ้าไม่ใช่หน้าอันดับแรกต้องเข้าใจคือมึงไม่ได้ช่ำชองความจริงใส่ลงไปบ้างก่อนจะเอ่ยปากลั่นกลอนแกพวกกูเดินไปไกลมึงยังได้แค่นั่งมองเพราะเวลากูแปลกกว่าแดกขาดทุกขั้นตอนและนิสัยใจคอมึงกับสัตว์นรกหักหลังมาทุกคนใครก็อยากจะคบเฟซกูทักมาหาถ้ามึงอยากจะลบผอมสูงร่างใหญ่แต่ใจมึงอย่างกระมดแตกต่างกันสิ้นเชิงไอ้ที่จูบวิธีคิดกูด่ามึงตรงตัวไม่ต้องมัวมารีมิกปากเก่งแต่ใจกลัวไม่เห็นเหมือนวลีดิสถ้ากูพูดถึงความตายนั่นมันหมายถึงชีวิตไอ้สัตว์
เสียงเพลงทำให้กูด้วย You can to be like me พยายามดีกว่าไอ้คุยไปเรียกแม่มึงให้ช่วยเดี๋ยวกูกระทืบพวกมึงให้ด้วยไม่แปลกที่มึงเป็นหมาเห็นมึงร้องหาแต่คนให้ช่วย Cannabis กูอยู่ในถ้วยเสียงเพลงทำให้กูด้วย